สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อันนี้เป็น บ้าน กลางทุ่งนาเลยนะครับ ที่ผมมาติดโซลาร์เซลล์ ได้หนึ่งปีแล้วนะครับผม อันนี้เป็นระบบไฮบริดครับผม ก็มีแผง แบบโมโนนะครับ ขนาดห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ จำนวน เก้า แผงนะครับ ที่ติดไว้ ก็ยังใช้ได้ปกติดีอยู่นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ เป็นแบบ ไฮบริดนะครับผม หกจุดสอง กิโลวัตต์ ของ เอเนอร์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ความจุอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวพาให้ชมก่อน ก็ยังใช้ได้ ดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม นี่ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ในอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะครับผม หน้าบ้านนี้ก็เป็น บ่อน้ำนะครับ อันนี้ลึกประมาณ แปด เมตรนะครับผม เนี่ยนี่ก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับ อันนี้เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ เฉพาะสวนมะพร้าวนี่ ยี่สิบ ไร่นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเป็น นาปลูกข้าวนะครับจำนวนอีก สิบ ไร่ รวมเป็น สามสิบ ไร่นะครับผม นี้ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นแทงน้ำครับผม ก็คือสูบ บาดาลใช้แบบ submerse นะครับ ปั๊ม submerse ดูดขึ้นมา หนึ่งแรงนะครับผมกับ ชุดโซลาร์เซลล์ พูดได้ว่าที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์เต็มระบบนะครับ ไม่มี ไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผม นี่หน้าบ้านก็จะอยู่ทางทิศใต้นะครับ ทิศนี้ทิศใต้นะครับผม ส่วนทิศนี้ก็เป็นทิศตะวันออก อันนี้ก็เป็นทิศ ตะวันตกนะครับ ก็ถ้าแผงนี้ก็จะให้ เอียงมาทางทิศใต้นะครับผมหันหน้ามาทางทิศใต้ก็ จะรับแสงได้ ค่อนข้างที่จะได้มากนะครับ ผมพาไปดู สระน้ำก่อนนะครับผม อันนี้เย็นแล้วนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม ก็คือ น้ำน้ำบาดาลเนี่ย submerse นะครับ เอ่อ จะสูบอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาเข้าแท้งนี้ก่อน นะครับ อันนี้เป็นขนาดแท้ง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรนะครับ พอสูบลงแท้งก็จะปล่อยไหลลงท่อนี่ครับผม ท่อนี้ก็จะฝังดิน นี่นะครับ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเนี่ย ก็ยังสูบน้ำได้อยู่เลยนะครับ เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยครับผม อันนี้จะไปเติมสระใหญ่ อันนี้สระนี้ ลึก ประมาณสิบเมตรนะครับผม ก็ถือว่า เก็บน้ำได้มากที่สุดเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้เป็น ปั๊ม ดี ซี นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม ก็จะสูบน้ำเข้า ร่องสวนมะพร้าวไปนะครับ นี่ก็มาตามผลงานอีกครั้งนึงนะครับผม แล้วก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับผม นี่ก็ ไม่มี บ้านเท่าไหร่เลยนะครับผมว่าอยู่กลางทุ่งนา นี่ก็เอามาให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องอินเวอร์เตอร์กันนะครับผม เนี่ยไม่มีสายไฟ สายส่งจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาเลยนะครับผม บ้านอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนาเลยครับ อันนี้ก็ลงทุนไปประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม สำหรับชุดโซลาร์เซลล์ ชุดนี้นะครับผม ปีใหม่ก็มีจัดจัดปาร์ตี้นะครับ เนี่ยกางเต็นท์นอนกันที่นี่ด้วย ก็น่าอยู่นะครับผม บรรยากาศ บ้านสวนกลางทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องอินเวอร์เตอร์กันครับ ครับนี่ก็เป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์ของ เอเนอร์ นะครับ แบบไฮบริด ขนาด หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ทำการเปิดแอร์อยู่นะครับ ที่บ้านนี้ก็มีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าตู้เย็นครับ ก็ใช้ไฟปกติ เหมือน ในชีวิตประจำวันเลยนะครับผม ก็ ทำให้ เพิ่มความสะดวกสบายในการอยู่กลางทุ่งนาด้วยนะครับผม ไม่เหมือนกับอยู่ในเมืองนะครับ เนี่ย เรา ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับผม อยู่กลางทุ่งนา แต่ก็มีข้อดีนะครับผม ไม่ต้องใช้ไฟหลวงครับ นี่ก็เปิดแอร์อยู่นะครับผม กินกระแสอยู่ประมาณ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ แอร์ก็เป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับผม ไฟตกเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟของเราเอง ไม่ต้องเสียการ เสียเงินค่าไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม สบายๆครับผม อยู่บ้านสวนกลางทุ่งนา ใช้ชีวิตได้ปกติสุขนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องปรับอากาศนี่เปิดอยู่นะครับผม เปิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ชิลๆเลยครับ เปิดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านสวนกลางทุ่งนาครับ อันนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม ที่ทำอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ การพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีสุดครับผม ถ้าเราลากสายไฟฟ้าจาก ทางการไฟฟ้าเข้ามานี่หมดหลายแสนครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าสวนนะครับผม เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็พามาเที่ยวด้วยกันครับผม อยู่กลางสวนนี่เราก็ต้อง ใช้ไฟใช้น้ำฟรีนะครับผม น้ำก็ดึงจากบาดาล ใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์จากชุดซัมเมอร์นะครับ ส่วนเครื่องปรับอากาศกระแสไฟภายในบ้านเราก็ใช้จากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ในระบบอินเวอร์เตอร์ ถ้าเราต่อจาก สายส่งการไฟฟ้านี่ก็หลายกิโลอยู่นะครับ ประมาณ สาม สามกิโลได้ ค่าติดตั้งก็หลายแสนนะครับ แล้วเราต้องมานั่งเสีย เรื่องค่าไฟฟ้าอีก เดือนหนึ่งก็คง สองสามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเราติดระบบโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะ ช่วยลด รายจ่ายเรื่องการไฟฟ้าไปได้เยอะมากนะครับ ระยะการคืนทุนก็ ประมาณ สาม ปีนะครับ อย่างที่อื่นเนี่ย อย่างต่างจังหวัดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกระแสไฟตกบ่อย ไฟดับบ่อยนะครับ แต่ที่นี่ไม่มีปัญหานั้นเลยครับผม พอมีแสงแดดนี่เราก็ใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนกลางคืนเราก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่เราเก็บ เอาไว้นะครับผม ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ นี่ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม ครับนี่ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับผมที่ติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊ม submerse นะครับ ขนาดสองแรงนะครับผม อันนี้ก็สูบจาก ใต้ดินนะครับผมเอาน้ำมาใช้น้ำก็ฟรีไฟก็ฟรีนะครับผม ติดตั้งด้วยตัวเองก็สะดวกสบายครับผมมีปัญหาอะไรแล้วก็ดูแลกันไปครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำครับผมที่ขุดเอาไว้ สระละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ก็ มาดูพื้นที่ครับผม อนาคตก็คง ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เป็นการ ทดสอบทดลองเรื่องโซลาร์เซลล์ไปในตัวครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในยามเย็นนะครับผม กลางทุ่งนาณ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจที่จะติดต่อสอบถามเรื่องโซลาร์เซลล์ก็คอมเมนต์หรือว่าไลน์มาคุยได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับผม อันนี้ก็ตะวันใกล้จะ ตกดินแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านที่พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะครับ ทางเข้ามาทางนี้ นี่ก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้ครับผม นี่ก็เป็นสระน้ำหน้าบ้านนะครับ นี่ก็ เอาวิวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม หนึ่งปีผ่านไปนะครับ ไฟฟ้าก็ ใช้ได้ตามปกตินะครับผม เปิดแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นซักผ้าทุกอย่างนะครับผม ลงทุนก็แสนกว่าบาทนะครับ อันนี้สามปีก็คืนทุนแล้วนะครับผม ค่าไฟก็ศูนย์บาทครับ เพราะว่าเราลงทุนติดตั้ง ติดตั้งกันเองนะครับผม ไม่ต้องพึ่ง ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า อยู่กลางทุ่งนาครับผม ใช้ไฟของ ของเราเองนะครับ ซึ่งได้จากแสงแดดนะครับผม อันนี้ก็ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ช่วงกลางวันเราก็เปิดแอร์ฟรีไปนะครับผม เปิดได้จนถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ แล้วก็เปิดอีกทีก็ทุ่มสองทุ่มยันสว่างเลยครับผม นี่ติดตั้งจริงครับใช้จริง เลยเอามารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีครับผม ก็มากางเต็นท์ ค้างแรมกันที่นี่เลยครับ แล้วก็รีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมด้วย สวัสดีก็ มารีวิวให้กับท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามาติดตามผลที่ติดไปหนึ่งปี ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตอนมืดแล้วนะครับผม เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เนี่ยเห็นบ้านลิบๆนู่นนะครับ ไกลมากเลยครับผม สว่างไสว บ้านสวนกลางทุ่งนาครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ